ก็จะจำตรงจุดเนี้ยไปเรื่อยๆ เราก็ไม่อยากมีความสัมพันธ์แบบนี้ อะไรอย่างนี้ครับ
กรณีศึกษาว่าเอ้ยมีคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้แต่ว่าเขาไม่ได้
อืม
success กับความสัมพันธ์เช่นเราอะไรเงี้ยครับก็อยากให้เป็นเพื่อน
อืม เช่นเรา
เช่นเราเช่นเรา <laughs> คนเจอกันง่ายเหลือเกินติดต่อกันง่ายเหลือเกินแต่ว่าการเลื่อนขั้นสถานะมันยากเหลือเกิน
ยาก
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา Purplecat จาก Spicy Disc ครับ
Purplecat จาก Spicy Disc ครับ
เป็นเรื่องที่ได้คิดถึงแต่เราไม่ได้คบกันคล้ายกับคนรักแต่เราไม่ได้คบกันที่เป็นแบบนั้นแต่ฉัน
ผมม่อนร้องนำครับ
ผมปาล์มร้องตามครับ
อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้ เติบโตขึ้นเยอะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะครับทำงานเป็นระบบขึ้นเยอะแล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้นจากเด็กสองคนวันนั้นวันแรกกับเพลง Last Light ครับ
ใกล้จะคลอดอัลบั้มใหม่แล้วครับ
อ่า spoil ก่อนเลยครับโหจริงๆแรงบันดาลใจมันมาจากทุกที่แหละครับบทสนทนากับเพื่อนหนังที่เราดูเพลงที่เราฟังแต่ว่าใหม่มักจะ inspire มาจากเพลงที่เราบังเอิญเจอแล้วเราชอบครับเราก็จะเอามาเป็น inspire ในการสร้างผลงานใหม่ของเรามันเหมือนเป็นเป็นไฟที่กระตุ้นให้แบบอุ๊ยเราเจอเพลงดีๆใหม่ๆละเราต้องทำบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม รู้สึกว่าเป็น groove ที่ทุกคนฟังแล้วทุกคนจะชอบ เป็นหนึ่งในที่ที่ทุกคนจะชอบมากกว่าอ่ะ
ก็ยังคงเป็น Soul อาร์ แอนด์ บี เป็นหลักครับแต่ว่าเราก็จะผสมหลายๆแนว
อืม ผสมหลายๆแนว
ที่เราชอบขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเราสนุกกับอะไรครับเราก็จะพยายามมาเอามาเติมสีสันให้กับเพลงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในยุคนี้ครับที่คนเจอกันง่ายเหลือเกินติดต่อกันง่ายเหลือเกินแต่ว่าการเลื่อนขั้นสถานะมันยากเหลือเกินใช่ครับเพราะว่า
ยาก ยากขึ้น
ยุคนี้มันมันง่ายเนาะแค่เราแบบเข้า
อืม
ไอ จี แล้วก็เจอคนนู้นคนนี้เราสามารถทักใครไปก็ได้คุยเล่นกับใครก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอจะเลือกว่าเป็นคนคุยหรือว่าเป็นแฟนเนี่ยมันมันยากจังเลยก็เลยทำเพลงนี้ขึ้นมาเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจให้กับคนฟังครับว่าเอ่อประมาณว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้วเราไม่รู้จะเอายังไงต่อดีก็
อืม ถอยมา
ใช่อยากให้ฟังเพลงนี้เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นกรณีศึกษาว่าเอ้ยมีคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้แต่ว่าเขาไม่ได้
อืม
success กับความสัมพันธ์เช่นเราอะไรเงี้ยครับก็อยากให้เป็นเพื่อน
อืม เช่นเรา
เช่นเราเช่นเรา <laughs> อะไรแบบนี้ก็อยากให้เขามีเพื่อนว่าแบบเอ้ยเขาไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้คนเดียวนะแล้วก็มีเพลงเป็นเครื่องเตือนใจว่าเอ้ยถ้าตอนนี้มันมันเริ่มเอ๊ะในความสัมพันธ์แล้วเริ่มเริ่มมีจุดที่เราตั้งคำถามเนี่ยครับให้รีบตั้งหลักตั้งสติแล้วก็รีบออกมา
อืม
ก็คิดทั้งคืนเลยว่าฉันต้องถามเธอว่าไงตกลงตอนนี้คือเราคบกันใช่ไหมฉันไม่แน่ใจเธอช่วยทำให้แน่ใจ มาทำแบบนี้แล้วฉันต้องเรียกเธอว่า
คือมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะบางทีเราเราไม่ไม่รู้ว่าคนที่เราเจอในในโซเชียลเนี่ยเราจะได้ไปเจอในชีวิตจริงจากไหนบ้างอะไรเงี้ยครับก็มันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้มันง่ายขึ้นแต่ว่าข้อเสียของมันคือรู้สึกว่ามันฉาบฉวยไปอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราก็จะหาไปเรื่อยๆเราก็จะไม่รู้จักพอสักทีอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ครับ
ผมรู้สึกว่าข้อดีมันคือมันให้ความสุขของเราให้ความสุขกับเราใน
อ่า
ขณะหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าข้อเสียมันก็คือแบบ เราก็จะจำตรงจุดเนี้ยไปเรื่อยๆเราก็ไม่อยากมีความสัมพันธ์แบบนี้
อ่าวันนี้คุณตอบดีนะเนี่ย
อะไรอย่างนี้ครับ ธรรมดา
อ่ะงั้นงั้นงั้นม่อนจะตอบในมุมเป็นผู้ถูกกระทำแล้วกันนะให้ปามันเป็นผู้กระทำจากเรื่องจริงอะไรอย่างนี้ก็เราคาดหวังมากกว่าเขาแล้วกันก็เราใช้เวลากับความสัมพันธ์แบบนี้ได้ครับแต่ว่าอยากให้เรา รักษาตัวเองไว้ด้วยประมาณนึงอย่าอย่าเอาใจลงไปเล่นจนหมดจน มันไม่เหลือความเป็นตัวเองแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเราเริ่มแบกไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยให้รีบตั้งสติแล้วก็รีบออกมาซะก่อนที่มันจะจะเจ็บตัวมากกว่านี้ครับ
อืม ก็ในมุมผู้กระทำนะครับ <laughs> ก็ ก็รู้สึกว่ามันอาจจะ เราคุยกันไปเรื่อยๆอีกคนหนึ่งอาจจะแบบไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากเป็นผู้กระทำหรอกแต่เขาโยนมาอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็ save ตัวเองก่อน
อืมคุณอะโยนมา
<laughs> ด้วยอะไรก็ไม่รู้เราหยิบกีตาร์ขึ้นมาเราก็พูดคำนี้ออกมาเฉยเลยว่า เป็นคนที่เธอคิดถึงแต่ว่าไม่ได้คบกันซึ่ง
อืม
ณ moment นั้น อาจจะ เจอเรื่องแบบนี้อยู่ก็ได้เลยเลยพูดออกมาแบบโพ่งๆแล้วก็ส่วนเรื่องการทำดนตรี ทั้งคู่เราทั้งคู่เราทำกันเองอยู่แล้วครับแต่ว่าสลับกันที่ว่าโปรเจกต์ไหนใครจะเป็นคนขึ้นหรือว่าบางทีเราทำพร้อมกันแต่แค่เพลงนี้ เราเป็นคนขึ้นก่อนแค่นั้นเองครับ
อืม มันมันรวดเร็วเนาะผมก็เลยไม่ไม่ทันได้แบบทำอะไรก็เสร็จแล้ว
ใช่ ข้อดีของมันเหรอก็คือว่าคิดว่าเพลงนี้มัน มันง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาครับใช่แต่ว่าข้อเสียก็คือ
อืม มันอาจจะไม่แบบกระชับหรือว่าแบบย่อยให้มันมีความเป็น Purplecat ขนาดนั้น
อ่า
ถ้าแบบแฟนคลับของพวกเราแบบฟังอะไรเงี้ยครับ
อ่า ก็คือประมาณว่าถ้าถ้าเป็นเพลงของที่เราทำพร้อมกันทำด้วยกันเนี่ย เราพยายามใส่ลูกเล่นใส่กิมมิคก็คือ detail มันจะเยอะครับแต่ว่าพอเป็นเพลงเนี้ย
อืม อืม
ที่สารตั้งต้นมันคือการทำให้ศิลปินคนอื่นอ่ะมันเลยทำให้เพลงเนี้ย
ย่อยง่าย
ย่อยง่ายเสพง่ายแล้วเราแทบจะไม่ได้ใส่อะไรในแบบความ detail ยิบย่อยหรือว่าความที่เราแบบอยากสนุกกับเพลงเพลงนี้มันก็เลยค่อนข้างจะแบบง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมามากครับ
อืม อืม
ถ้าจะบอกรักเธอก็ไม่ฟังหากว่าเธอไม่ได้รักอย่าปล่อยฉันต้องเดา แค่คุยหรือเปล่าเพราะเรา
มันแล้วแต่มากเลยครับ ก็อยู่ที่ว่าสมมุติว่าวันนี้อยากเขียนเพลงม่อนก็จะเริ่มเนื้อ หรือว่าถ้าวันนี้ปาล์มอยากทำ beat ขึ้นมาปาล์มก็จะทำ beat อะไรเงี้ยครับคือเราทำได้หมดเลยไม่ว่าจะทำร่วมกันทำแยกกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมันเพลงเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยเราต้องมาทำด้วยกัน
ครับ
ใช่
ฝากลูกค้าด้วย
เอ้ยอะไรนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับมันค่อนข้างลื่นไหลมาก
ครับ
แล้วเอ็ม
ๆใช่
วี เราก็เล่นกันเองด้วยปกติเล่น เอ็ม วี เองหมดไหม
ครับเป็นก้อนหินคนละก้อน
เอ่อ อ่าใช่
อืมหลังๆเริ่มละลายละ
ก็ <laughs> ก็จริงๆแล้วเราก็อยากทำอะไรใหม่ๆด้วยครับที่มัน challenge ตัวเองแล้วก็แรกๆยังไม่ค่อยกล้าเล่น
อืม
แล้วเราก็ค่อยๆพยายามแบบหาอะไรใหม่ๆเนาะก็พยายามเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ challenge ตัวเองไปเรื่อยๆครับเราจะได้แบบเก่งขึ้นในหลายๆด้าน
อืม
มันจะช่วยตอกย้ำเราว่าเรากำลังอยู่ในจุดไหนแล้วเราควรทำอย่างไรต่อสิ่งที่เราเจอมามันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่กำลังเจอนะครับแล้วก็มีเพื่อนในเส้นทางของคนคุยที่ไม่ได้คบอีกมากมายนะครับ
อืม มากมาย
ใช่ครับอยากให้ช่วยกันเข้ามาฟังแล้วก็จะได้พาตัวเองออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนครับผม
อย่าปล่อยให้ฉันต้องทนอ้างว้างถ้าเธอไม่ได้รักกัน
ก็ในปีนี้เนาะน่าจะเป็นปีนี้แหละน่าจะเป็นช่วงปลายปีนะครับเราก็จะมีอัลบั้มแรกของเราชื่อ Feelings from Scratch นะครับก็เพลงตั้งแต่
อืม
Last Light มาจนถึงล่าสุดที่เป็นแค่คุยไม่ได้คบเนี่ยก็จะรวมอยู่ในอัลบั้มด้วยครับซึ่งมีอีกครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ปล่อยนะครับแล้วก็ตอนนี้อัลบั้มของเราใกล้เสร็จแล้วนะครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ยอมให้เธอมาทรมานหัวใจ
ได้ครับก็ตอนนี้นะครับซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะครับชื่อเพลงว่าแค่คุยไม่ได้คบนะครับก็ปล่อยให้ฟังแล้วนะครับทุก
แค่คุยไม่ได้คบ
streaming platform เลยแล้วก็สามารถรับชม เอ็ม วี ได้ที่
YouTube SPICYDISC ครับ
ครับผมแล้วก็ฝากวงพวกเรานะครับ purplecat dot official ทุกช่องทางเลยครับ
เป็นคนที่ได้คิดถึงแต่เราไม่ได้คบกันคล้ายกับคนรักแต่เราไม่ได้คบกันที่เป็นแบบนั้นแต่ฉันเองก็ยอมให้เธอมาทรมานหัวใจถ้าจะบอกรักเธอคงไม่ฟังหากว่าเธอไม่ได้รักอย่าปล่อยฉันต้องเดาแค่คุยหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้คบกันเท่านั้นหรือเปล่าถ้าเธอไม่ได้รักกัน ที่ได้คิดถึงแต่เราไม่ได้คบกันคล้ายกับคนรักแต่เราไม่ได้คบกันที่เป็นแบบนั้นแต่ฉันเองก็ยอมให้เธอมาทรมานหัวใจ